สวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมจิมมี่อารามบอยนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาขายควายนะครับวันนี้มาขายม้านะครับพาท่านผู้ชมมาดูม้านะครับในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมพร้อมอานนะครับเจ้าของบอกว่าขายสองตัวนะครับก็จะมีตัวเมียแล้วก็ตัวผู้นะครับตัวเมียก็กำลังท้องอยู่ฮะตัวเมียอยู่ที่ สามหมื่น นะครับผมท้องประมาณสี่เดือนนะครับแล้วก็ตัวผู้นะครับผมตัวผู้อาอายุประมาณหกปีนะฮะชื่อท็อปนะครับก็ขายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะพร้อมอานนะครับผมถ้าใครสนใจนะฮะก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ใครสนใจนะครับอยากจะได้ไปขี่เลี้ยงวัวหรือเลี้ยงควายก็ได้ครับผมเขาไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะฮะแต่ผมก็ต้องอยู่ไกลๆนะครับผม <laughs> อยู่ไกลๆไว้ก่อนเดี๋ยวโดนดีดนะครับอันนี้ตัวผู้นะครับผมสูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบนะครับก็วัด วัดระดับจากราวนมผมเองนะครับผม ประมาณนั้นสูงประมาณนั้นครับ อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับผมตัวเมียตอนนี้ก็กำลังท้องอยู่ที่ประมาณสี่เดือนนะครับผม
ตัวเมียนี่สูงน่าจะได้ร้อยสามสิบ
ครับผม
เชื่อง ตัวนี้คือกำไร
อ่าอันนี้ชื่อกำไลนะครับ
ขี่ได้เหมือนกัน
ครับผม
ก็ม้านี่มันท้องสิบเอ็ดเดือนเนาะวันนี้มันสี่แล้ว
ครับ
ก็เอาไปเลี้ยงอีกเจ็ดแปดเดือนก็น่าจะได้เห็นลูกม้า
อือฮึ
ตัวนี้ม้าน่าจะงอนงอนนิดนึงถ้าได้พ่ออาราเบียน
<laughs>
ซ้ำเข้าไปก็น่าจะออกอาราเบียนได้ง่าย
ครับผม
อาราเบียนหน้ามันจะงองอ อันนี้ก็หน้างองอ เป็นม้าด่างนะครับกำไรข้อเท้า สีขาว สี่ข้อเลย
ครับ
นะครับ หาง ตรงนั้นด่างตอนนี้ตอนนี้จะด่างน้อยหน่อย ธรรมดาถ้าเกิดว่าไปใส่พ่อด่างก็ ก็จะออกมาด่าง
ก็จะออกอ่า
ชัดเลย ไปใส่พ่อด่าง แต่ตอนนี้ท้องพ่อไอ้เจ้าท็อปนี่
อืม ท้องท้อง ท้องตัวนี้อยู่ ครับผม ถ้าใครสนใจก็เจ้าของบอกว่าเอางัวมาแลกก็ได้นะครับเจ้าของ อยากได้งัวเหมือนกันนะครับผมอ่า สอบถามกันเข้ามาก่อนก็ได้นะครับถ้าถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ม้าเอาไว้เลี้ยงสักตัวสักคู่นึงนะครับผม ก็อยู่ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับผม นี่ลักษณะตัวเมียนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อไว้สักคู่นึงนะครับ ไว้ขี่แทนรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ มีแค่ค่าหญ้าอย่างเดียว <laughs> เอาไว้ขี่ไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับผม
อันนี้เลี้ยงธรรมชาตินะไม่ได้มีหัวหัวอาหารช่วยนะเลี้ยงปกติธรรมชาติไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม
เลี้ยง กินหญ้าสดกลางวันกินหญ้าสดกลางคืนก็กินฟาง เป็นอาหารว่าง
ก็
เนี่ยฟางเขา
ถ้าถ้าเอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็สบายหน่อย เพราะว่าไม่มีค่าน้ำมัน
ครับม้านี่มันปกติเคยขายไปตัวหนึ่งให้เขาเอาไปเลี้ยงวัวเราไม่ได้ฝึกให้มันเลี้ยงวัวไปก่อนนะแต่ว่ามันไปอยู่ที่ฝูงวัวธรรมชาติของม้า
ครับ อืม
มันจะต้อนวัวของมันเอง
ครับ
มันจะต้อนต้อนไล่กัดไล่อะไรให้วัวไม่ไม่ให้ไม่ให้แตกฝูงแต่มันมันมันจะรักเลี้ยงมาด้วยกันธรรมชาติของมัน
อืม ครับ
ถ้าขนาดขนาดนี้กำลังกำลังเหมาะ
กำกำลังดีเลยครับใช่
แข็งแรง แข็งแรงแล้วก็ตัวไม่ไม่ไม่ขี้เหร่ไม่เล็กขี่แล้วขี่แล้วไม่ดูไม่ดูเป็นม้าแคะ
ใช่
ขี่แล้วดูสง่าดี
เอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ ใครสนใจนะครับก็ติด
ซื้อทีละสองตัวก็ได้ซื้อแยกตัวไปก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับผม ใครสนใจ
หรือจะวัวมาแลกก็ไม่ว่ากัน
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้เลยนะครับผม ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะฮะ อยู่ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะฮะตำบลป่าอ้อนะครับผม ก็อยากจะมาดูควาย เอ้ยไม่ใช่คุณดูควาย อยากจะมาดูม้าตัวเป็นๆนะครับผมก็มาได้นะฮะ ติดต่อผมมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าของนะครับผม ก็ ขายนะฮะ ยกคู่ก็ได้หรือว่าจะเป็นเดี่ยวก็ได้นะครับผม ทั้งสองตัวเลยแต่ตัวเมียท้อง ท้องกับเจ้านี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครสนใจ ควายสวยควายงาม หรือจะเป็นม้านะครับ ผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะ ตามที่เบอร์ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ฮะก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม